อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงนิอัสมาแวมูดอ ชั้นป.1/3 เลขที่ 16 วันนี้หนูจะมาทำกิจกรรมของกลุ่มสาระวิชาอิสลามศึกษา เรื่องการอ่านดุอา ก่อนรับประทานอาหารและหลังรับประทานอาหารค่ะ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร เราต้องอ่านดุอาก่อนนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะบาริกะนาฟีมารอซักตานา วะกีนาอาซาบันนารอามีน และเรากินข้าวได้ค่ะ ถ้าเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราต้องอ่านดุอา หลังรับประทานอาหารได้ค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามะนาวะซะกอนา วะจะอะลานา มินัลมุสลิมีน อามีน หนูอ่านจบแล้วค่ะคุณครู บ๊ายบาย